สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานด้วยนะครับผมหน้างานวันนี้นะครับ ก็พามาดูวิธีการตั้งเสานะครับนี่นะครับ วิธีการตั้งเสาลักษณะแบบนี้นะครับ เท ตั้งเสาแล้วก็ทำการเทปูนกบบัวนะครับ บัวล่างตีนเสานะครับ ก็จะค้ำยันประมาณนี้นะครับ วิธีการทำนะครับไม่ยากนะครับ หลุมนี้นะครับ ก็ทำการตั้งแล้วนะครับ ตั้งนะครับ เวลาตั้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เอ็นนะครับนี่นะครับ ให้เอ็นตรงนี้นะครับ แค่แนะเสานะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเสามาดันเอ็นนะครับ ถ้าดันเอ็นไปมันจะเสียหายนะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ช่างกำลัง ดิ่งนะครับ สมัยก่อนจะใช้ดิ่งนะครับ สมัยนี้นะครับจะใช้เป็น ประหลอดน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จับระดับประหลอดน้ำนะครับ ก็อันนี้นะครับ การที่เราเทลีนไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นปูนแข็งๆเลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ให้ดูวิธีการทำกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวเสี้ยมนะครับ ตัวเสี้ยมนะครับ ก็จะทำการตีเข้าไปที่รูเสานะครับ เสานะครับทุกต้นนะครับที่ไม้เห็นไม้ตีอยู่นะครับ ที่เห็นไม้ตีอยู่นะครับนี่แบบนี้นะครับ ไม้ค้ำยันอยู่นะครับ ก็เขาจะทำการตีไปที่รูแบบนี้นะครับ พี่ดงตีหน่อย นะครับ นี่แบบนี้นะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับ ตีหัก นี่แค่นี้นะครับก็จะมี ที่ให้ ตะปู3นะตียึดติดได้นะครับ บางคนอาจไม่รู้ว่าเขาตั้งเสายังไงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหลุมตื้นๆนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ เทกบบัวนะครับ ให้มิดแบบนี้นะครับ เทกบบัวเสานะครับ บัวเสานะครับจะมี ความกว้างนะครับ นี่นะครับ บัวเสาก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณ25 เซนนะครับ ก็ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ15 เซนนะครับ กบให้ถึงนี่เลยนะครับ ที่เทนะครับ กบให้มิดบัวเสาแล้วกันนะครับ ก็จะทำให้บัวเสาเนี่ยมีความกว้างนะครับ จะช่วยกันยึดติดกับตัวที่เราเทลีนเข้าไปนะครับ จะทำให้เป็นฐานที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ยึดนะครับการเซนะครับ การ โยกของเสานะครับช่วยได้ นะครับเวลานะครับตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับก็ยังไงก็ต้องมาเล็งแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เสานะครับที่เราทำการตั้งนะครับตรงเป็นเห็นต้องเห็นเป็นแค่ต้นเดียวนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ถึงจะใช้ได้นะครับ เห็น3ต้นกลายเป็นต้นเดียวนะครับอันนี้คือการเล็ง นะครับนี่นะครับพี่กดนะครับเอาน้ำราดแล้วนะครับก็เตรียมเทปูนนะครับ นี่ ตักปูนโดยครัวพี่หนูนะครับผม ครัวที่ไหนนะครับก็ นะครับครัวพี่หนูบอกว่าสู้ๆนะนั่น ว่าแล้วพูดได้อยู่คำเดียวนะครับ เทแล้วนะครับเทกบ บัวเสานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับการเทนะครับก็ให้ ขึ้นมาที่บัวนะครับขึ้นมาที่บัวเสานะครับตีนเสานั่นแหละนะครับเอาให้มิด นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ นี่นะครับข้างนี้พี่โดง นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ก็ให้มันสนิทไปนะครับ นะครับมาถึงขั้นตอนวิธีการยกนะครับผม การยกเสาแบบนี้นะครับต้องมีไม้คัดหน้านะครับผมไม้คัดหน้าก็จะเป็นคัดหน้าเสานะครับนี่แบบนี้นะครับหนึ่งคนนะครับแล้วก็ช่วยกันยกนะครับแบบนี้นะครับผม คนคัดหน้านะครับเขาก็จะคอยคัดไม่ให้มันเลยเส้นนะครับไปเลยเส้นมากเกินไปก็ต้อง เอากลับมาลำบากนะครับนี่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ดูด้านล่างให้เกือบได้นะครับให้เกือบได้แล้วก็ทำการดิ่งด้านบนนะครับก็ประหลอดน้ำนั่นแหละจับนะครับผม ที่เขาดีดข้างล่างนี่คือให้ได้เอ็นนะครับให้เสาได้เอ็นนะครับเวลาทำนะครับไงก็ดูเส้นเอ็นด้วยนะครับว่ามีอะไรทับหรือเปล่านะครับถ้ามีอะไรทับนะครับตั้งแต่แรกนะไปทั้งหลังเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็เป็นเทคนิคของช่างนะครับเพราะว่าการทำแบบนี้นะครับต้องใจเย็นๆนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับ นี่นะครับผมก็
บ้านใช่ไหม
วางระดับน้ำแล้วเราจะรู้นะครับว่าเสาจะเอ็นไปทางนี้หรือทางนี้นะครับ
อันนี้อยู่ไปนู่นอยู่ไปนู่นนะ โอเค ไปหาเส้นเลยนะ
คือมันก็เกือบได้นะ
นี่นะครับก็
ไม่ถ้าเกิดได้ให้ติดเส้นเลยแล้ว
ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับจับระดับเหมือนกันนะครับ เวลาทำนะครับต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆดีดค่อยๆดีดตีนเสานะครับให้ได้นะครับด้านบนเสาได้นะครับบนเสาไม่ล้มนะครับก็
โอเค พร้อมยัง
ข้างล่างนะครับเท่ากับเชือกนะครับเส้นเอ็นนะครับก็จะเป็นการที่ใช้ได้เลยนะครับถ้าใช้ได้เลยก็ค้ำยันนะครับ
ไปยังไง
พอค้ำยันเสร็จนะครับก็เทปูนได้เลยนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับก็จ่อ อย่างนี้เขาเรียกว่าจ่อตะปูนะครับมีเพิดด้วยนะครับ นี่นะครับ โผล่แล้วนะครับโผล่แล้วนะครับขออีกหน่อยนึงนะครับ
ต้องไปเลียหัวมันหน่อย
โอเคนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็จ่อไปที่เราตอกลิ่มนะครับตอกไม้ หลุดหรือเปล่า หลุดนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับพุกนะครับ
พุกอยู่ลึกครับ
พุกที่พี่โด่งตีเมื่อกี้เข้าไปลึกนะ
ครับผม
แต่มันหักเข้าไปเยอะเหมือนกันนะ
ครับ อ๋อ
โอเคนะครับก็
นี่ไป
เอาใหม่นะครับ
โคตรแล้ว
อันนี้ทำอะไรพี่โด่ง
ถอดตะปูเก่าออกครับ
ถอดออกนะ
ครับ
ถอดหรือถอย
ถอดออกครับ
บ้านเรียกถอยนะ
แถวบ้านเรียกถอน
อ๋อถอนเลยเหรอ ทำไมมันคดเหรอ
ครับผม
ใจไม่ค่อยตรงไงเราอะ ใจคด
เก๋ครับช่วงนี้เก๋
มีแฟนก็ต้องมีหลายคน หลายเรื่อง
ต่อไป
ใจเราไม่นิ่งไง พอไม่นิ่งก็ตีตะปูคด
เขาก็เก็บไปที่เอาหมดเก็บไปหมด
แฟนก็มีเยอะมีกรุงเทพมีกำแพง
เอ๊ะ
นี่นะครับผมโอเคเลยนะครับแบบนี้จะง่ายนะครับไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้คือ ตัวลิ่มนะครับเข้าไปลึกหักเข้าไปลึกเกินนะครับนี่
2 มิล
แค่นี้ก็จะทำการ ค้ำนะครับดูว่า เสาจะล้มหรือไม่ล้มนะครับ
ไปแล้วเหรอนี่
นิดนึง
พอไม่พอ
ผมยังไม่ได้ขยับเลย
เมื่อกี้มันได้แล้ว
ได้แล้วนะครับได้แล้วได้แล้ว
พี่ขยับผมดิ เมื่อกี้เสาโยกอยู่
นี่นะครับ
อยู่
ก็จะเห็นว่าระดับน้ำนะครับอยู่ทรงนี้เลยนะครับ เวลาดูข้างบนนะครับให้ดูเอ็นข้างล่างด้วยว่ามันห่างหรือเปล่านะครับ
ไม่ต้องทำนั่น
ถ้าเอ็นมันดันนะครับใช้ไม่ได้นะครับเอ็นเสาดันเอ็นอยู่นะครับต้องเอามุมนี้นะครับ
อ่ะ
นี่นะครับผมก็จะเหลืออีกด้านหนึ่งนะครับ
ค่อยๆค่อยๆนะ ไม่ต้องแรงเหมือนนั่นนะ ได้
จึกเดียว
ดึกดึกดึก แท็กแท็กแท็กเอา แท็กก็ได้
นี่นะครับอันนี้ถ่ายให้ดูยันเทคนิควิธีการตั้งเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันไม่ติดนะครับว่าไม่ให้เอ็นติดเสานะครับถ้าเอ็นติดเสาก็คือ มันจะไม่ได้กันนะครับ นี่นะครับ แนวนี้นะครับก็จะเล็งได้แล้วนะครับแนวนี้นะอุ้ย ถ้าเวลาเราเล็งนะครับ3ต้นนะครับต้องเล็งให้เป็นต้นเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับให้มันได้ต้นเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับ ให้เห็นต้นเดียวกันนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอตั้งได้แล้วนะครับก็ทำการ ราดน้ำนะครับราดน้ำแล้วก็ทำการเทนะครับเทกบบัวเสานะครับเทกบบัวเสานะครับ นี่นะครับก็ปูนที่ใช้นะครับเป็น ปูนเท อย่างดีเล็กเกล็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากกันแล้วกันนะครับสำหรับการตั้งเสานะครับก็อันนี้เป็น คลิปง่ายๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ทำไม่เป็นหรือคนที่ไม่รู้นะครับก็แคะแซะแงะเอามาฝากบอกกันแล้วกันนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับอ้อตอนนี้นะครับใต้ล่างคลิปนะครับผมจะมี อย่างใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็เปมาได้เลยนะครับด้านล่างจะมี40ถึง 1,000 หรืออะไรนี่นะครับผมก็สามารถเปช่องแคะแซะแงะได้นะครับผม นะครับก็ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม